สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ตีลังกา Reaction นะกับผมดีมจากตีลังกาดูหนังนะฮะวันนี้เราไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่า ตัวอย่างที่เราต้อง Reaction วันนี้มาสดๆ นั่นคือหลวงพี่แจ๊ส โฟร์ จี ทุยไม่ใช่นะฮะ Rogue One นะฮะ The Star Wars Story นะซึ่งเป็นเหมือนภาค Spin Off ซึ่งอ่ะเดี๋ยวค่อยมาพูดกันหลังแล้วกัน เดี๋ยวไปดูกันก่อนดีกว่าดีกว่า ว่าหนังจะเป็นเยี่ยงไรนะฮะบอกไปแล้ว หนึ่งพันแปดสิบ พี คมชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไปเลย
State your name for the record.
Jyn Erso.
Forgery of imperial documents, possession of stolen property, aggravated assault, resisting arrest.
On your own from the age of fifteen. Reckless, aggressive, and undisciplined.
This is a rebellion, isn't it? I rebel.
We have a mission for you. A major weapons test is imminent. We need to know what it is and how to destroy it.
Death Star Star Destroyer
Is that clear?
Yes, sir.
อืมใครเนี่ย
What will you do when they catch you? What will you do if they break you?
อืมพี่ยิปมันของผม
If you continue to fight, what will you become?
อืมอืมอะไรอ่ะ
So, Mark, this past year has been an amazing one for Star Wars.
เฮ้ย
Not only
โอเค ผมยังไงที่ผมชอบอย่างที่จะพูดเลยนะว่ามันมันมันไม่มันไม่ถูกมันไม่ถูกจำกัดด้วยการเป็น Star Wars คือ Star Wars มันถูกถูกจำกัดด้วยการเป็น friendly เป็นอะไรที่แบบเหมือนกับว่าต้อง ต้องเป็น Star Wars ต้องสดใสนิดนึง ไม่ได้dark มาก แต่ผมรู้สึกว่าการทำ spin-off ของ Rogue One หรือว่าจะเป็นภาคก่อนของ Han Solo มันมันเปิดโอกาสให้ Star Wars เป็นเป็นอะไรที่มากกว่าเป็นแค่ Star Wars มันสามารถทำเป็น Heist Movie ทำเป็นอะไรมากมายที่ Marvel ชอบทำคือ โอเคแกนเป็นหนังเป็นหนัง เออเขาเรียกไงหนังซูเปอร์ฮีโร่แต่ว่า จริงๆแล้วสามารถบิดพลิ้วไปทางอื่นได้ ผมว่าการที่มี spin-off หรือ Star Wars Story เนี่ยทำให้เป็นอย่างนั้นอย่างอย่าง Rogue One เนี่ยเราเห็นมันว่า มันอารมณ์ไม่เหมือน Star Wars เลย มันไม่แบบตื้อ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 แบบที่เราคุ้นเคยจะเป็นแบบการบิดไปอีกทางนึงจะดูลึกลับกว่า จะดูจริงจังกว่า เราก็เห็นว่าชุด ชุดไงชุดนายพลที่แบบเราเห็นว่าจะเป็นสีแบบปกติจะเป็นแบบสีดำตลอดมาในภาคสี่ห้าหกเนี่ยกลายมีสีขาวแล้วมันกลายเป็นเฮ้ย ที่เขาเป็นใครหรือเป็นอะไร ซึ่งผมมันไม่ได้แบบเป็นแฟน Star Wars ขนาดแบบ รู้ทุกอย่างอะแต่แบบผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมีความน่าสนใจอยู่แล้วก็มีอาจารย์นิบวันนะฮะดอนนี่เยนออกมาว่า จะได้ใช้แกสู้จริงๆ ไม่ใช่เหมือนนักแสดง The Raid ที่ใน Star Wars The Force Awakens ที่แบบว่า แป๊บๆก็ <laughs> ออกมาเพื่อตายนะฮะแบบไม่มีประโยชน์แต่เราเห็นพี่ดอนนี่เยนได้สู้ได้เห็น เอ ที เอ ที นะฮะใช่ไหม เอ ที เอ ที แบบที่เคยเห็นใน เอ่อภาคห้าเอ่อ Empire Strikes Back นะฮะแล้วก็ Return of the Jedi ที่แบบเดินต๊อกแก๊กก็แก๊กก็แก๊กมาได้ ซึ่ง มันเป็นโอกาสที่จะเรากลับไปดูหนังเรื่องเดิมด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆอ่ะผมว่ามัน มันน่าตื่นเต้นอ่ะมันน่าตื่นเต้นสำหรับเราแล้วก็ผมชอบปริศนาว่า เอ๊ะตอนสุดท้ายแล้วเขาจบด้วย ด้วยการที่ตัวนางเอกนะฮะเอ่อ Felicity Jones ใส่ชุดของ TIE Fighter เหมือนเป็นชุด TIE Fighter แล้วเหมือนผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือน อะไรนะ ไอ ไอตัวที่ชอบ เออไอตัวที่ชอบอยู่ไหนนะไอตัวที่มันมีปืนเป็นนักล่ารางวัลผมจำชื่อไม่ได้เบอร์ลืมขึ้นมาเลย เออ อยากรู้เหมือนกันว่า มันจะเกี่ยวคือมีข่าวลือว่าจะเกี่ยวข้องกับนักล่าเงินรางวัลใน ในที่ชอบอยู่สี่ห้าหกจำชื่อไม่ได้อยู่ก็เบอร์นึกไม่ออก เออที่ที่เกี่ยวข้องกับคนนั้นซึ่งผมว่ามีตอนสุดท้ายแล้ว อาจจะมีลุ้นว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันจริงๆใช่ใช่โบโบบาเฟตโบบาเฟตปะเออผมประมาณน่าโบบาเฟต เออน่าจะโบบาเฟตเนี่ยเกี่ยวข้องกับโบบาเฟตไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะ ก็ดูจากชุดตอนสุดท้ายแล้วว่าเหมือนเป็น TIE Fighter ก็จริงแต่ว่ามีมี jetpack ข้างหลัง เหมือนโบบาเฟตเลยโอ้โห น่าสนใจนะว่าว่าหนังจะเดินไปที่ทางไหนแล้วมีตัวละครตัวหนึ่งที่เหมือนว่า คล้ายๆหน้าคล้ายฮานโซโลแบบชุดแบบชุดเดียวกับฮานโซโลเลยแต่แบบว่าดูแบบเก้งก้างกว่าเออก็น่าสนใจดีว่าหนังจะหมุนไปใน ทิศทางไหนแต่ผมอยากให้มันแบบว่าต่างจาก Star Wars เลยคือแบบ กลายเป็นแบบตัวละครที่แบบ เป็น heist movie จริงๆแล้วก็ดูจริงจังดูเศร้าแบบเห็นไหมเราเราเราไม่เคยรู้สึกถึงด้าน Empire ด้านอื่นเลยเรารู้สึกแบบเห็น Empire แค่แบบมันสู้มันอะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆแต่เราไม่เคยเห็น Empire ที่แบบ เฮ้ยจับคนจับไปทำอะไรมันจับไปทรมานหรือมันจับไปทำอะไรเราเราเห็น Empire กระจอกกระจอกแบบ Stormtrooper ยิงใครไม่เคยโดนแต่อันนี้มันรู้สึกเหมือนว่าโห Stormtrooper นี่แบบว่า โผล่มาจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าความโหดของ Stormtrooper แบบสีขาวยังไม่เห็นไอ้พี่สีดำมันหน้ามามือโห ดูน่ากลัวนะเออมีคนบอกว่าอยากให้ดาร์ธเวเดอร์โผล่มามีข่าวลือว่าดาร์ธเวเดอร์จะโผล่มาผมก็ make sense นะ ว่าดาร์ธเวเดอร์จะโผล่มา แต่ผมไม่อยากให้ดาร์ธเวเดอร์โผล่มาเป็นแบบเป็น main แบบ main character อยากให้เป็นพี่พี่ชุดสีขาวแหละ เป็น main เป็นดูน่ากลัวที่สุด แต่ว่าคนที่รองลงมาก็น่าจะเป็นพี่ดาร์ธเวเดอร์เนี่ยแหละที่แบบเหมือนกับว่าตอนสุดท้ายผมในจินตนาการนะ อันนี้ไม่รู้นะจินตนาการว่าอยากให้แบบสุดท้ายแล้วทุกคนแบบขโมยแผนผัง Death Star มาได้ แล้วก็วิ่งวิ่งหนีแล้วสุดท้ายแบบต้องมีใครเสียสละชีวิตสักคนอ่ะเพื่อหยุดเพื่อหยุดเพื่อหยุดดาร์ธเวเดอร์ไว้อาจจะแบบตัวถือระเบิดแล้วดาร์ธเวเดอร์แบบพยายามจะฟันแล้วกดระเบิดตุ้มให้แบบดาร์ธเวเดอร์หยุดแบบเสี้ยววินาทีเพื่อให้ตัวละครเอ่อฟาลิซิตี้โจนหนีไปได้หรือแบบใครก็ตามเหอะหนีไปได้เพื่อจะแบบส่งแผนผังไปให้ Rebellion เออเขาเรียกไงนะฝ่ายต่อต้านได้สำเร็จ ซึ่งเป็นจินตนาการนะเป็นความจินตนาการว่าอยากให้มันเป็นแบบนั้นนะฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าก็จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะฮะก็นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของตีลังกา Reaction Rogue One The Star Wars Story วันนี้นะฮะก็ขอบคุณที่ติดตามนะฮะขอบคุณที่ดูแล้วก็อย่าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เราได้นะฮะหรือว่าจะมีคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็สามารถโยนไว้ด้านล่างได้เลยนะก็วันนี้ขอบคุณที่รับชมครับไปเลยครับบ๊ายบาย